เอาเนาะพี่น้องก่อนเข้าไปอัปเดตเฮือนซานของอ้ายแก้วบ่พรก็ได้ไปซื้ออนาพวกมือจุงมือจับพวกบานพงบานพับกรประตงประตูหูสร้างกุญแจก็คือครบสุดเนาะพี่น้องซึ่งบ่พรก็ได้จกเอาเงินทางแม่ตู้อยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะมาสมทบการสร้างบ้านอ้ายแก้วในครั้งนี้เนาะพี่น้องก็คือมูลค่าทั้งเบิดนี่ หกแสนห้าหมื่น กีบเนาะพี่น้องทั้งเบิดนี่เนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาไปให้ช่างกันเลยเนาะสบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวพรเนาะพี่น้องซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็จะมาอัปดงอัปเดตบ้านอ้ายแก้วคือเก่าเนาะพี่น้องซึ่งเมื่อวานนี่ก็ทั้งสร้างเพิ่นก็ได้มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องซึ่งมามื้อนี้ทั้งสร้างเพิ่นก็เตรียมจะใส่เส้นฝาเนาะใส่เส้นฝาแล้วก็ตั้งอ่าวงกบบานประตูป่องเอี้ยมบานประตูป่องทางเข้าเนาะพี่น้องซึ่งเมื่อวานนี่ฮะเพิ่นรอแต่วงกบกับป่องเอี้ยมกับบานประตูใหญ่อะไรเนาะพี่น้องถ้าแม่นวงกบมาและบานประตูมาเมื่อวานนี่เพิ่นก็จะใส่เส้นพาเลยมื้อนี้ทางสร้างเพิ่นก็มากันสองคนเนาะพี่น้องลูกชายเพิ่นกลับบ้านลูกชายเพิ่นบ่ได้มาซอยและก็ตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็รอเนาะพี่น้องรออันบ่ว่าสิเป็นแป้นปูบ่ว่าสิเป็นแป้นฟ้าถ้าแม่นว่าสองอย่างนี่มาเพิ่นก็จะทำการเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องและก็บ่พรก็จะอันไปซื้อบานภาพกับกรประตูมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องบ่พรก็จะเอาเงินของแม่ตู้เนาะพี่น้องแม่ตู้อยู่ทาง ยู เอส เอ แหละเนาะเงินทางแม่ตู้นี่ก็ยังมีอยู่นะบ่พรเนาะยังเหลืออยู่สามล้านเนาะพี่น้องเงินทางแม่ตู้เนาะซึ่งทางแม่ตู้เพิ่นก็โอ้สนับสนุนช่องบ่พรก็หลายๆครั้งหลายๆเทื่อเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นงานวันเกิดลูกชายเพิ่นก็สนับสนุนเนาะพี่น้องบ่พรจังใดจังใดก็ต้องขอขอบพระคุณทางแม่ตู้อยู่ทาง ยู เอส เอ หลายๆเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าจะได้ความไข่อย่าสุมีเนาะเอาเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปอัปเดตกันเลยแล้วก็สิได้อันเอาเอ็มร้อยเอ็มร้อยให้สร้างก่อนนะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังใส่เส้นพานะพี่น้องเดี๋ยววงกบก็มานะเดี๋ยวพาไปเบิ่งวงกบกับบานประตูก่อนอันนี้ป่องเอี้ยมเนาะพี่น้องป่องเอี้ยมเป็นกีบเดียวกีบเดียวนี่อยากแพงอยู่เนาะก็คือใส่ทั้งหัวเนาะป่องเอี้ยมเพราะว่าเฮือนอ้ายแก้วนี่เป็นช่องห้องนะพี่น้องก็สิใส่ทั้งด้านหัวด้านหัวสองป่องอันนี้บานประตูสบายดีเด้อช่างใส่เส้นบ่
ใส่เส้นเล่นเจออยู่
อยู่ไปเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อย
กินยังมานี่เอ็มร้อยบ่เลยสติง
ได้ยังก็ได้
คนอะไร
หรือ
เรียบร้อย
หรือว่าสปอนเซอร์
สปอนเซอร์ก็ได้ครับ
อ้าว
อืม
หับเด้อได้บ่อบ <laughs>
ไปครับแม่เจ้า
อ้าวสติงบ่เอ็มร้อย
ขอบใจสติ้งก็ได้
หรือว่าเอ็มร้อยบ่
เรียบร้อยเพิ่นนะมักนอน
สติ้งก็ได้ยังก็ได้
อ้าว
ขอบใจขอบใจขอบใจ
อ่า
คุณหลายๆตึกเลขตึกเบอร์เด้อให้ได้เมียงาม
เพราะว่าสติ้งนี่เพราะว่าเพราะว่าที่กินยังเห็ดเป็นซักสติ้งเลย
ตอนนี้กำลังใส่ห้องนี่เนาะพี่น้อง
เอา ยังขึ้นมาขึ้น
ๆก็ได้เมียงามๆเลยไปเลย
เด้อ
ไปหาหลอกสาวแถวป่า คือยินเสียงห้องเสียงไห้
ปองเอี้ยมมาวงหนึ่งก่อนบ่
มามาสอง
มามันซองเลย
ว่า มันอยู่ในมันมีแปด
ตัวนี้บ่มีแป้นไม่ได้ใส่ใส่ติดตัวนี้กับตัวนี้มันนี่ ใส่วงให้เรียบร้อยให้มันคือนะ
อ๋อก็คือมีตัวใดเฮ็ดไปก่อนเนาะ
แม่นเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ไม่วงกบป่องเอี่ยมคือใส่ซองป่องเนาะ
โดย
ป่องทางทางทางนี้นะพี่น้อง
แม่น
ใส่สองฟอง
สองกีบทางนี้สองกีบ และทางนี้ก็เป็นประตูใหญ่เนาะ
เป็นประตูใหญ่
เป็นไง
อืม
ประตูเข้า
สอง
ทางข้างบ่ได้ใช้นะพี่น้อง ก็คือใช้ทางด้านหลัง
อันนี้เยี่ยม ประตูใหญ่ปันประตูเข้า
ถ้าว่าสิใช้ด้านข้างนี่ก็ ต้องเพิ่มงบเข้ามาอีกนะพี่น้องเนาะ
นั่น
โดย
ถ้าว่าอยากให้เย็นนาฬิกาโยเนาะ
อ่า
<laughs> ต้องสองข้างนะ ถ้ามันเย็นเนาะ ถ้าอันใช้ข้างนี้ก็ ข้างนี้
ต้องเบิ่งไปทางหน้าต้นไม้
มื้อนี้น่ะสิติดตั้งวงกบปองเอี้ยมเนาะ
แม่น
แล้วก็ใช้เส้นบ่
แม่น
ใส่เส้นก็มีแต่ห้องเดียวก้อนหนึ่งก็มีแปด
อ๋อ
เลยห้องเดียว
แต่ฟ้านี่ยังบ่ทันได้ใช้เนาะ
อย่าง
แป้นยังบ่ทันมาเนาะพี่น้อง
ใส่ไปเรื่อยๆนี่ตัว
อืม
แต่หลักๆน่ะน่าจะอยากใส่แป้นปูนี่หลัก
ใดใส่ตัวนั้น
อืม
ๆให้ใส่มันแล่ไวนะ
ให้มันแล้วเบิดเนาะเวลาย่างสบาย
แม่นเออเวลา ไปมาสะดวก
อืม แป้นปู
มันแล้วแป้นปูและสมัครเล็งแป้นปูให้เข้ามาไวๆ
ตอนนี้บ่ฮู้ว่าจักเพิ่นมาฮอดไสแล้วเนาะ
โบเลย
อืม
น่าจะประมาณนี้แหละ
อืม
มีติดตัด
กำลังใส่นะพี่น้อง
ตัดใส่ตัดใส่แล้วก็ยิงตะปูใส่
เวลาใส่เส้นแล้วก็จะบ่คุยเนาะ
บ่
หรือว่าคุยคุยแหน่นิดหน่อย
ไว้เด็กน้อย
<laughs> พี่น้องพี่น้องคุยนะจิตจิต
เรียบร้อยฟังดินแต่ยังยังค่อยอยู่
เออ
เลยก็ให้เราเลยฟัง
ขนาดพังดินก็ยังคุยเนาะ
นั่น
อันนี้คือตั้งในหัวเสาเนาะพี่น้อง
นั่น
นอกจากว่ามีการเกาะทางหลังบ่ทางนั้นบ่มันจะแน่นเนาะเกาะ
คันว่าใส่ผ้าจนสิบ่บ่ค่อยเนาะ
อืม
ก็จะก้อยห้องหนึงก็มีอีกนี่ ก็ห้องหนึงดูว่าจะก็ห้อง
อืมถ้าได้เกาะออกแบบเกยแบบนั้นแบบนี้มันจะแน่น
อืมถ้าอยากกว้างนิดหน่อยหนึงก็ก็อีกห้องหนึง
ได้สักเดือนก็ยังดีใจนะ
อืม
แต่แล้วแล้วก็จะว่ากันใหม่อีก แล้วที่เรียบร้อยแล้วก็ใครจะก็เอาก็ก็อีก
อืม
อยากไปอีก
เอาแม่เอาไว้กินตอนเที่ยงอีกเรียบร้อยเอาผู้ละกวด
อ่ะใจใจใจ
อืม
ว่าเราบ่กินนะคน
เอา
เอาเอามาไว้ทาง
กินบ่เป็น กินกินกินบ่เป็น
<laughs>
เอาเอาตัวนึงโมแมนตัวนั้นพูดสีแดงๆน่ะ
กินเป็นอยู่บ่ ตัวไหน
เอาสติง
เออเอาไปอยากกินตัวนั้นมันดี
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวกินบ่เป็น
นะ ขอบใจ
เอาใจใจใจ
อืม
ขอบใจติดเหล็กติดเครื่องให้ได้เมียงามๆ
<laughs> แป้นแป้นแอมนี่ก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ
ยัง
ผมมีสองอย่างหลักๆถ้ามีแล้วจะแอมเลย
อืม
จะได้แล้วไปเรื่อยๆนะ แต่ละห้อง
คันว่ามีแต่สบายให้ว่าสิแอมก่อนแล้วจังมุ่งให้ว่าจะยันว่า หัวหน้าบ่ดูมีห้องนอนนะ
เมื่อคืนนี่ก็นอนนี่แหละนี่ หนาวแท้ๆนอนคืนนี่ป๊าดโธ่
เย็นคักเลย
อ้า
กว่าพัดลมอีก
เออบ่ได้เปิดของพัดลม ป๊าดโธ่จนหนาวว่ะ มื้อแลงสิซื้อ ผ้าห่มมาเพิ่มแล้วว่ะผ้าห่มตัวบางๆไว้นี่แหละ
ว่าก็เอาผ้านะมากั้งนี่ก็บ่เอา
แม่นๆเย็นนะเด้คืนนี้
เออพาพาพาเอาอันนั้นนะ
นะบ่อนนี่สิเป็นลูกติ่งเนาะสร้างเนาะ
เด้อเด้อเด้อ
เป็นลูกติ่ง
มันลูกติ่ง
ข้างหน้าลูกติ่ง
เป็นบอดห้องโถงนั่นแหละเอาไว้แบบนอนลิ้นนอนหยัง
ตัวนี้เบิ่งมันแบบว่าแอมห้องนี้เหรอ ห้องนี้เนาะ
เออ
แน่นอน ห้องนี้ได้แอม ไม่ได้เบิ่งมันเลย
ทางไหน
ข้างนี้ว่าแอมห้องนี้
แอมมืดไหมมันเป็นแอม
บ่แอมห้องนี้
จักนำเข้ามึงเออ บอมึงเถื่อเขา เขาว่าให้ซะ
บ่ตามแบบนะบ่ห้องก็เบิ่งตามแบบ
โอ้ก็คือทางนี้แอมเบิด
นั่นน่ะแอมห้องที่
นบ่อนนี่ใช้ลูกติ่งเนาะ
ติ่ง
ลูกติ้งข้างหน้านะลูกติ้งมืดื
อ ม
นี่แอมไปข้างนี้
แม่นๆๆ
อันนี้ก็แอมแอมไปข้างนี้ ไปข้างนี้
บ่อนใดน่ะ
มันบน
กันชาติกันชาติ
อ๋อกันสาด ใส่กันสาดลงมาอีกเนาะ นี่แป้นยังบ่มีเนาะพี่น้อง
ตัว
ก็คือเพิ่นกำลังหมายถึงสั่งไว้หลายวันแล้วล่ะแต่เพิ่นยังซอยให้หรือจั่งใด เขาใส่แป้นแล้วก็ย่างสบายแล้วบัดนี้ อันนี้ก็เป็นไม้สี่แปดสิบ
ใจคำว่ามีบล็อกคำว่ามีมีบล็อกก็เฮ็ดบันไดไว้ท่า
อืม
บันไดเขาก็ได้เฮ็ดอยู่แล้ว
ใส่บล็อกประมาณจักก้อนนะ
โอ้ หลายก้อนเด้อเติบได้เองตั้งกี่ไรจะคัน
สามขั้น
สามคันก็ประมาณ หกสิบนะ เพื่อว่าชื่อว่าร้อยปะได้เนาะ
อืมได้อยู่เพื่อได้คือจะว่ามีโครงการว่าจะ เทพื้นนำบ่
แม่น
เทพื้นเราต้องก่อดินบล็อกก้อนหนึ่งขึ้นบ่
แม่นแล้วก็เฮ็ดอันนี้ ต้องห้องต้องเฮ็ดกัน
อ๋อ
ก่อน
ต้องเผื่อไว้แล้วจักร้อยกว่าเนาะ
แม่นเดี๋ยวเขาก็ในอันนี้
ปูน ปูนจักสอบ
เอาสองสามสอบก็ได้
อืมให้ก่อบันไดเนาะ
ก่อบันไดไว้ว่าเขาเพื่อก่อระบบกันนะ
โบกดินน้อยๆแล้ว
เออ
แล้วเขาก็ถึงมันเทพื้น
อันนี้ก็สิเป็นบันไดเนาะพี่น้อง บันไดลง แล้วก็ก่อตีนบันไดจักสองสามขั้นสามขั้น เฮ็ดบันไดจับขึ้น อ้าวเนาะพี่น้อง เลี้ยวข้างนอกใหญ่เนาะพอขึ้นมากับบ่ได้ใหญ่ปานใดได้
ไปอยู่นอกคือใหญ่นะ
<laughs> เออเพราะว่ามันมันมันมีปีกมีหยังเนาะ
นั่นล่ะ พอเราขึ้นมาบ่ได้ใหญ่
อืม ขึ้นมากับปกติ เพิ่นในหกเจ็ดคนเนี่ยอยู่กัน จะขับอยู่ได้นี่
แม่นล่ะกันว่าอยู่
สำหรับครอบครัวเพิ่นพอดีเนาะคันว่าสี่คนน่ะนะ
กันว่าในใจใจนี่จะแอมแต่ห้องเดียวก็ได้ บนห้องนอนเนาะตัวนั้นเฮ็ดบน แขกคนนอน
อืม
มันจะบ่แคบ
ตามช่างคิดเนาะ
นั่นแหละ กันว่าเขาแอมแอมชุดอันนี้มันคือมัน
แล้ว
อยู่ห้องการนะมันอยู่ห้องการมันมันคือเฮือน
อืม
ขึ้นไหม
กันว่าเขาแอมขามากสิเนาะ ขานี้ บอกแอมแอมขานี้ออกไปพุ่น
อืม
ตอนพวกนี้มันแขกนอน
อืม
นี่นั่นก็ได้งามคือกัน
งามคือกันเนาะ
นี่
แต่มันคือวงใหญ่สองวงเนี่ยต้องได้ใช้หมด
แม่นแต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดแบบ
เฮ็ดแบบตามแบบนะครับ
แม่นแม่น มาแต่ใช้อ้ายแก้ว
บัดมา
มาจะหาเห็ด
ผู้ส่งมา บางประเทศเรา
ใช่บ่
บ่
อ๋อน้ำ เอาไว้วัน <laughs> สปอนเซอร์ หาหาเฮ็ดฉันบ่
ฮะ
เมื่อคืนนี่นอนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเย็นเย็นจนหนาวผ้าห่มตัวบางๆ
นอนหลับบ่มีความพันหรอก
บ่ได้ฝันหยัง
เดี๋ยวมีความพัน
<laughs> นอนหลับสบาย
มันก็ฟันเลขก็ เลขออกก่อนจะพัน เลขออกจะพัน
มันก็บ่คือแล้ว
อืม จักไม้หยังเนาะพี่น้องน่าจะไม้ทั่วๆไปนั่นล่ะคิดว่า
ไอ้จิก
ถือว่างามอยู่งามหั้นล่ะซั่นนี่
ขึ้นมา
จานตะวันเฮ็ดงาม พอรุ่นอยู่ ไปใช้เฮ็ดงาม
ไม้จิกถือว่าดีเดะ
อืม
ขึ้นมา
เขาก็เป็นอาจารย์สอนต่างหาก
อ๋อนั่นนี่ประเทศงามบ่
แม่น
เพิ่นเป็นครู
เป็นอาจารย์สอนอีกต่างหาก
อ๋อ
เป็นอาจารย์ พวกไอ้ หยัง
ระวังตกเด้อ โอ้ลูกเพิ่นก็จะขึ้นมาเนาะพี่น้อง
มา
ทั้งสองคนเลยบัดนี้
หมา
สบายดี
อ่าสวัสดีลูกสวัสดีลูก
<laughs>
เดี๋ยวสวัสดีแล้วนะ เอาเฮ็ดดู
อืม ลงมือเลยสร้างมัน
ได้ไหม
ลองใช้ไพ่ได้เหรอ อย่าไปใช้ไพ่เนาะแล่นเขาหันจวดเลย สดเลย
กดนะ
ตัดเอาสิ
อันนี้ ได้ผ่าผ่า
เรียกว่าตัด ตัดแล้วก็แล้วไป วัดอีกตัวหนึ่งเลย ที่ตอกเป็นคู่เลย
เออแล้วจังแทรกมันโตอยู่กบมันจัง แน่นอน มันจะนอกใคร เบิ่งคือหมอสิบ่กินใหม่ นี่ น่ะ
แม่นบ่
กกย่อวะ
กกเนาะ
เบิ่งกกย่อ
หมอดบ่ขึ้นแล้ว
กกไม้ตัวนี้นะไม้ คือไม้บก กกบก
เฮ็ดเฮือนไม้ ง่ายกว่าเฮือนดินบ่
ง่ายไม่ว่าคันว่าตัวนี้มันง่ายแล้วแล้วเลย
อืม
กันว่าเฮือดินเนี่ยตัวเพื่อปูนสิแห้งเพื่อหยังอีก
อืม
สมปูนแล้วก็
อันนี้
จัง
คิดว่าง่ายเนาะตัดจวดจวด
ดินข้ามทา ทาปูนทา ห้องสมปูนสม
แม่นนะ
ปูนแห้งครับ
เฮือนไม้นี่คัก
เป็นไม้นี่
ตัดจวดจวดเนาะ
โอ้
เบิ่งบรรยากาศกับพี่น้อง ก็เอาเอาดันน่าจะเอาเฮ็ดเอาหยังหั่นแหละแต่บ่ตกดอกฝนก็ได้ ก้อนเมฆก็บ่สูงปานใดต่ำๆเนาะ
มาแล้วมา
ตอกแล้วบ่เราจะได้
ขนมต่อ
บ่อยู่เทิงแม่มันจึงอยู่
อ๋อจริง
ใส่หมักกระโต้นเนาะ ลูกดิ่ง ถ้าเฮาแทกจากหัวเสานี่บ่ตรงได้เนาะ
อืม
มันจะแบบคือว่าบางทีมันมันจะมีการอันนั้น การย้วยกันตรงนั้น
มันต้องแอมแป้นแต่มันสิ อ่า แม่นะ
บ่ห่างบ่ห่างบ่ห่าง
เอา
ได้แล้วไป
เงียบมา ยัง ไม่ยัง เออ
อืม
คิดอะไรท่าน
ตอกเลยบ่
อืม อ๋ออ๋อ ตีมีมือเอง ต่อไหม
รับรับ เนี่ยกด
ตะปูสมัยนี้อยากอ่อนนะ บ่คือสมัยก่อน
โอ้ย เป็นมือนะเป็นตะปูนะ
สมัยก่อนนี่แข็ง คุมื้อนี้เขาผลิตหยังก็เริ่มแบบเขาลดต้นทุนลง ตะปูค่อนอ่อนๆหนึ่ง
แบบว่าใส่ โล่ลาย
เออ
ลายกว่า
ผสมเหล็กบ่ค่อยหลายเนาะ
อืม
สมัยแต่กี้โอ้ยตะตะปูแข็ง กับการต่อนี่เกี่ยวกับสังกะเกี่ยวกับคอนตีอีกหลายพี่น้องถ้าคอนตีที่แบบ
บ่เกี่ยวกับแป้นนะ
อืม คอนตีบางบางถ้ายี่ห้อดีๆแล้วเขาจะ
ซาเลเชียร์กันต่อ
เขาจะ เฮ็ดดีๆคอนตีนี่
เชียร์ เราเชียร์แล้วเนี่ย
เออต่อกันเออ
อยู่ได้
เป็นว่าแล้วสอง
คอนตีก็มีหลายเกรดพี่น้องเอ้ย ถ้าเกรดดีๆแบบจับตะปูดีๆนี่ก็ แพง
ระบายลุกเลยนะแต่จะ
เออเป็นความหน้าความ นั่นคือ เอาเพื่อซับสิ
Nhiệt rau lên rồi.
เอาเนาะพี่น้องทางสร้างเพิ่นก็ใส่อันเส้นผ้าห้องนี่ใกล้จะแล้วแล้วเนาะ ส่วนทางด้านหลังนี่ก็ เพิ่นก็ใส่ตั้งวงกบปล่องเอี้ยมแล้วสองปล่องเนาะ หมายถึงว่าห้องอ่าเขาเอิ้นว่าสองกีบเนาะพี่น้องปล่องหนึ่งสองกีบ ก็ถือว่าปล่องใหญ่ถือว่าโอเคเลยเนาะแต่ด้านนั้นเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเป็นการประหยัดงบไปอีกถ้าเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะ อ่า ตัดมาทางพี่ก็เพิ่นพักเที่ยงแล้ว เพิ่นพักเที่ยงแล้ว สบายดีเด้อกินข้าวเที่ยงอะเนาะ
กินข้าวเด้อ
<laughs> ได้เมนูหยังกิน
ป่นมะเขือ
อ
ทอดไข่ใส่ปลากระป๋อืง
ม
ทอดไก่ใส่ปลากระป๋องรวมกัน
ป่นมะเขือปิ้งไก่เนาะ
ไก่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆเนาะพี่น้อง เพิ่นก็หิวข้าวแล้ว
แม่น
ตอนนี้รอหยังสั่งตอนนี้
เอาแป้ง
แป้นปูกับแป้นแอ้มเนาะ
แม่น
พวกเส้นฟ้านั่นมีแล้วเนาะ
นี่แล้ว
เด่นเนาะพี่น้องพวกเส้นผ้าพวกนี้เนาะ อ่า รอแต่แป้นปูถ้ามีแป้นปูเพิ่นก็ จะใส่ให้มันแล้วเลยเวลาย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จัง อ่าสะดวกเนาะ แล้วก็แป้นแอ้มเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็พักเที่ยงอยู่ อ่า พักเที่ยงกินข้าวก่อนหลังจากกินข้าวก็ ดำเนินการต่อ เป็นได้แซ่บอยู่บ่
เลยเลาะจะดีเดี๋ยวมันเลาะ
<laughs> แซ่บอยู่
<laughs>
จะดี มานี่มาให้
พอกินอยู่เนาะ
อืม
นี่ครับ
อืม
มาให้อายมาก็ไปเก็บ
ส่วนหลายจะตัวนี้เมนูตัวนี้จะแซ่บกว่าเนาะ
แม่น
แม่น
เพิ่นเอิ้นว่าคั่วไข่ใส่ปลากระป๋อง
มาเนี่ยมา
สุดยอดแหละ
อืม
อาหารทะเล
ตัวนี้เบิดกว่าตัวใส่ตัวนี้แซ่บกว่า
ไปหาขวดยาอยู่หันดูไปเอา
ซุปมะเขือนี่ ต้องจี่
แม่น
ต้องจี
เอ่อ
จะมาหอม
ปิ้งเอานะอ่ะแล้วก็พวกหมกผักบัวใหญ่กระทงกระเทียมผักบัวแซ่บ
ใส่ ปลาทูแบบใส่ปลากระป๋องก็ได้
อืม
ครับ นี่ไม่ได้ใส่หยังเลย จวดจวดอย่างเดียว
สด
เนียนเนาะ มื้อนี้คนหนึ่งขาดเนาะ เพิ่นเมือบ้านนั่นพี่น้อง
แม่ อืม
มื้อหน้าพุ่นแหละมื้อหน้าเพิ่นก็สิมาใหม่อยู่บ่
มากนะ
มา
อ๋อ อืมคิดว่าเพิ่น
เนี่ยมาเฮ็ดมันมีเวียกอยู่ก็เฮ็ดไปเรื่อย
อ๋อก็คือ บ่มีเวียกเต็มที่ปานใดมื้อนี้เนาะ
แม่น
ก็เลยเพิ่นหยุด อืม
เบิ่งดูมันหอมจะมันหอมกู
เพิ่นหยุด มื้อนี้
มันเหนื่อย เหนื่อยมาก เป๊ะเอานะ มันเหนื่อย แอะ อ่า
จ้างกะเวลากินข้าวเอาปันใหญ่ๆนะให้เขาเบิ่ง <laughs> มันยังกินไว้อันนี้กำน้อย
เบิ่งตัวใหม่ๆนี่เจ้า บ่กินก็อย่า
ๆอืม
มันเป็นสารก่อมะเร็งได้
เอออย่าไปกิน
ตัวอันใหม่ๆนี่
อืม
อะไร
เจ้าบี้ออกโลด กินแต่ตัวอัน
แต่ว่ามันเสียดาย
<laughs>
ให้มา
มันเนาะนะเขากับ
ว่า ให้น้องมากินแน่อย่ากินผู้เดียว
เคยกินลูก
บ่ต้องเสียดายดอก
เออ
อย่าดื้อนะ
เนี่ยใหม่ๆน่ะเจ้าบี้ทิ่มโลด บ่ต้องเสียดาย
อืม
ส่วนแล้วเขาปิ้งใหม่เนาะพี่น้องแถวนี้นะเขาเจ้าแบบเผานะบ่พอเห็นแล้ว
เออกินลูก
แบบเพิ่นบ่ค่อยปิ้งแฮมๆส่วนแล้วก็เป็นไก่พันธุ์เนาะ
ตอนพรยาเลยนะ
อืม
ผักอันนี้ อันนี้ไม่เห็นดื้ออันนี้
ป้องนี่ก็กะว่าสิเฮ็ดแล้วบ่มื้อนี้ พวกใส่เส้นซื่อๆนะห้องนี้
ตัวนี้ยังบ่ทันใช้เพราะว่ามันบ่มีแป้นนี่แป้นปูนี่
เอามันใส่บ่อ๋อ บ่มีแป้นปูเลย
ต้องปูก่อนจะได้ใช้
เหยียบบ่ได้
อืมเหยียบบ่ได้
อืม
ว่าเฮาสิตอกเด้มันมีมันตอกนะ ต้องมีแบบนี้นี่เอาตอก
อ๋อ
อ๋อ
คิดว่าอันนั้นนี่ต้องต้องแบบนี้นะพี่น้อง
อืม เออต้องแบบนี้นะ
นี่แป้นปูแล้วจังใส่เข้าไปแป้นเลย
แม่น
เอาสั่งพ่อหรือเปล่า
แล้วก็ตอกแล้วแล้วเลยมันนี่
กินให้อิ่มนะ
อ๋อ
บ่ต้องลือบ่ต้องหยัง
แม่นๆๆคิดว่าใส่แต่อันนี้บ่ได้เนาะ
แม่น
โน่นเลาะมาแต่ปิด
มันต้อง แป้นปูแล้วต้องยองแป้นปูขึ้นอีกเด้โอ
แบบนี้แหละ เออ
้
เราก็ต้องปูก่อนเนาะ
อืมต้องปูก่อนจั่งใส่
ต้องปูก่อนเดี๋ยวมันออกใหม่
สรุปแล้วก็สิได้แต่ห้องเดียวนี่เนาะ
แต่ห้องเดียว แต่จะใช้ห้องนั้นแล้ว มันย้ายไม่ใช่แล้ว แล้วมันนี่ดำเนิน ต่อใส่ในวง บานนี่
สิใช้บานเลยบ่เนี่ย
เออน่าจะใส่เลย
โอ้ ใส่ไปเลยเนาะ
เพราะมีครบครบ ตอนแล้ว มีครบแล้วก็ใส่เลย ใส่โซ่ไว้
เอาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ดำเนินการต่อกินข้าวแล้ว
โอ้ยตะเวนจะจังหวะนี่
พักเที่ยงอยู่บ่หรือว่าสิเฮ็ดต่อแล้วกินข้าวแล้ว
พักเที่ยงก่อน
<laughs> จักชั่วโมงหนึ่งเนาะ เนาะพี่น้องหลังจากใส่เส้นผ้าแล้วงามขึ้นเด้เด้บัดนี้
ไปก็ได้ เนี่ยจอง
ก็สิเป็นแบบสัดส่วนงามขึ้น เฮือนก็จะบ่ควยแฮงได้แต่ก่อนยังบ่ใส่เส้นก็จะควยแหน่เพราะว่า เอ่อย่องๆขึ้นเนาะ พอตั้งใส่หัวเสาเลยหน้าเสานี่ เอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ประพรกสิขอโตจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องมีแต่ว่าติดตาม อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องว่าความคืบหน้าของเฮือนอ้ายแก้วแล้วก็ความคืบหน้าของครอบครัวอ้ายแก้วเป็นจังใดเนาะเอาล่ะพี่น้องไปก่อนเด้อสบายดีและสวัสดี